สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สาธารณศาสตร์ไพ่ยิปซีนะคะ คลิปนี้สาก็จะมาทำนายดวง นะ ความรักความสัมพันธ์ครึ่งเดือนหลังของ ชาวราศีสิงห์ สิงห์ก็คือ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนนะคะ มาดูเรื่องความรักความสัมพันธ์ครึ่งเดือนหลังนี้นะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อืม ซึ่ง คลิปอาจจะออกมาช้านิดนึงนะ การทำนายดวงนี้ก็ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ ดูเป็นไกด์ไลน์ เป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิง สนุกสนุกนะคะ เนาะ บางอย่างไม่ต้องไปซีเรียสแล้วก็จริงจังอะไรมากนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวสาจะดูในเรื่องของคนโสด คนโสด คนมีคนคุยนะคะ แล้วก็คนมีคู่นะ ดูในสามส่วนด้วยกัน เดี๋ยวสาจะ หยิบให้ เราอธิษฐานแล้วก็จะหยิบให้แทน อ่า คนโสด คนมีคู่ คนมีคนคุยนะคะ โอเคค่ะ คนโสดก่อนนะคะ โอเค คนโสดนะคะ เดี๋ยวคนมี คนคุยค่ะ คนที่มีคนคุยนะ ต่อไปคนมีคู่นะคะ โอเค ค่ะ อันนี้เป็นของชาวราศีสิงห์นะ อืม เดี๋ยวดูไพ่ ไพ่นางฟ้าด้วยนะ จะเปิดไพ่นางฟ้าให้ด้วย ค่ะ อ่ะ เรามาดูกันเลย ราศีสิงห์นะคะ ท่านใดจะดูลัคนาก็ได้ดูราศีก็ได้นะคะ หรือว่าจะดูทั้งสองอย่างก็ได้นะ เอามาดูกันเลย ราศีสิงห์นะคะ อ่ะ ดูคนโสดกันเลย ปึ๊บ ขออภัย อ่ะ เอา เอา โอเค ราศีสิงห์นะคะ ท่านที่เกิดราศีสิงห์นะ ไพ่ใบแรก ไฮพิเทสขึ้นมาเลย คนโสด เกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ หก Tower อ่ะ สาม ไม้เท้า เอา Eight of Pentacles นะคะ อ่ะ นะ มองเห็นไหม มาต่อกันค่ะ ชาคนโสดชาวราศีสิงห์นะ ไพ่ใบแรกคุณได้ไพ่ High Priestess High Priestess เนี่ยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ถ้า High Priestess เนี่ย เป็นไพ่อีกอย่างหนึ่งคือเป็นไพ่ไพ่รองเนาะ ในเรื่องคุณเป็นคนสวยคนมีเสน่ห์ นะ คนสวยคนมีเสน่ห์มีความลึกลับซับซ้อนในตัวเองนะคะ เอ่อ อาจจะมีคนเข้ามาติดพันคุณเยอะ ประมาณนี้นะ แต่เหมือนกับว่า ตัวคุณอาจจะเหมือนว่า <coughs> คุณ ยังไม่ใช่ตัวจริงของใครอ่ะ บางคนเขาอาจจะเข้ามาแค่ เข้ามาคุยเข้ามา พูดมาคุยด้วยอะไรเงี้ยนะคะ เหมือนกับว่า <laughs> เหมือนกับว่าเป็นตัวสำรองนั่นแหละนะ ยังไม่มีใครเข้ามาจริงจังกับคุณ หรือตัวคุณยังไม่อยากจริงจังกับใครนะคะ ก็เหมือนคุณกับว่า คุณมุ่งเน้นไปที่เรื่องงานเนาะ เออ มุ่งเน้นไปที่เรื่องงานเห็นไหมคะ เรื่องงานคุณอยากประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานความคิดของคุณเนาะ คุณก็เหมือนกับว่า อ่ะ ยังไม่ ยังไม่ฝักใฝ่ในเรื่องของความรักก็ได้นะคะ หรือไม่ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือปัญหาคือ คนที่เข้ามาอาจจะไม่ถูกใจ <laughs> หรือทำให้แบบคนที่เข้ามาอาจจะแบบว่า อาจจะแบบมีปากเสียงกันบ่อยอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ <coughs> ตัวคุณน่ะอาจจะไปเป็นมือที่สามของใครก็ได้ พอไพ่ใบนี้ขึ้นมาเหมือนว่า เออตัวเราอาจจะเป็น เข้าไปเป็นมือที่สามของใครเราไม่ใช่ตัวจริงอะนะ สุดท้ายเราก็เหมือนกับว่าเฮ้ย เราจริงๆพอมีไพ่นี้ขึ้นมาทำให้ความรู้สึกว่าในในความรู้สึกของคุณจริงๆอ่ะคุณก็มีความคิดที่อยากแต่งงานนะคนโสดนะคุณก็มีความคิดที่อยากแต่งงานอยากเหมือนถูกรางวัลอะ อยากเจอใครสักคนที่แบบทำให้คุณได้แต่งงานจริงๆแล้วก็เหมือนเจอแจ็คพอตเจอรางวัลอะไรที่มันทำให้คุณอู้อยากแต่งงานนะอะไรเงี้ยมีอยากเจอคนที่จริงใจคนที่เข้ามาหาคุณด้วยที่แบบ ไม่หวังผลประโยชน์ไม่หวัง ไม่หวังอะไรแล้วเป็นใช่คนคนคนของเราจริงๆไม่ใช่แบบเป็นคนของคนอื่นอะไรประมาณนี้นะคะพูดเข้าใจหรือเปล่าน่าจะเข้าใจแหละอะ โอเคนะคะเพราะว่าคนโสดส่วนมากคนที่เข้ามาหาคุณอ่ะอาจจะเป็นคนที่แบบ เขาไม่โสดสนิทอ่ะ เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเข้าไปหาใครคุณก็เป็นมือที่สาม นะ มือที่สามแล้วมันทำให้ความสัมพันธ์อ่ะมันแตกหักทุกรอบนะมันเหมือนว่าเออเขายังไม่ใช่ตัวจริงของเรานะคุณก็มีความคาดหวังว่าคุณจะเจอตัวจริงในสักวันหนึ่งโอเคอะ ดูซิไพ่นางฟ้าแนะนำว่าอะไรบ้าง <laughs> แนะนำบอกว่าให้คุณรู้สึก enjoy ให้เติมเต็มความรู้สึกของตัวเองแล้วก็ อ่าอุ๊ยจะมีคนเข้ามาหาคุณอีกละ อืม เขาบอกว่ามีคนเข้ามาหาคุณ เป็นเป็น คนเก่า คนที่ <coughs> คนเก่าๆคนเดิมๆคนที่เคยผ่านมาแล้วเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะ Return in your life แล้วก็แต่เข้ามาเขาเข้ามาช่วยเหลือ support นะช่วยเหลือ support แล้วก็เหมือนเป็นเพื่อนกันอ่ะ Let your friend help you แสดงว่าเขาเข้ามาคอยมาช่วยเหลือมา support นะคุณจะมีคนเข้ามาอยู่แต่จะเป็นเพื่อนเก่าคนเก่าๆคนเดิมๆแต่เข้ามาแบบให้การช่วยเหลือ support ดูแลกันอะไรประมาณนี้ นะคะคนโสดคุณก็ เดี๋ยวจะได้มีเพื่อนละนะคะโอเคค่ะคนโสดนะคะ คนโสดขอให้คุณโชคดีนะคะอ่ะต่อไปเรามาดูสำหรับ คนที่มีคนคุยนะ คนที่มีคนคุย คนคุยสถานะไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ดูซิทำไมไม่ชัดเจนอ่ะ ชาวราศีสิงห์คุณได้หกถ้วย หกถ้วย Hierophant อ่ารู้แล้ว <coughs> สองดาบ อืม สามเหรียญแล้วก็สองเหรียญอ่ะ นะคะ ขยับนิดนึง ค่ะสำหรับ สำหรับสำหรับคนที่มีคนคุยนะ คุณได้หกถ้วยหกถ้วยอ่ะ จริงๆอ่ะ คุณคุณก็ยังคุยกับคนเก่าคนเดิมอยู่นะ คนเก่าคนเดิมนะ คนเก่าคนเดิมคุณก็ยังคุยสถานะก็คือเป็นคนคุยเป็นคนคอยช่วยเหลือดูแลกันน่ะ แต่ว่ามันจะขยับความสัมพันธ์ได้ไหมเป็นไพ่ Hierophant ขึ้นมาน่ะ เหมือนมันมีอะไรสักอย่างที่ทำให้ คุณขยับความสัมพันธ์ไม่ได้อ่ะ อืม นี่นี่คือสาพูดตามไพ่ออกมานะ มันเหมือนว่ามีอะไรสักอย่างที่ทำให้ทำให้คุณขยับความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้ไม่ได้ เป็นได้แค่แค่เพื่อน เพื่อนเก่า เพื่อนคนเดิม หรือคนที่คอยดูแลช่วยเหลือนะ เอ่อ อาจจะเป็นเพราะว่า ใครบางคนอาจจะมุ่งไปทางพระพุทธศาสนา <laughs> ถ้ามีไพ่ Hierophant ขึ้นนะ ความรู้สึกเหมือนว่า อืม เขาอาจจะมุ่งเน้นไปที่ทางพระพุทธศาสนา คืออาจจะอยากครองตัวเป็นโสด ไม่อยากใช้ชีวิตคู่ แต่ถามว่าช่วยเหลือไหม มันมีการช่วยเหลือและก็ดูแลนะคะ คือที่สำคัญคุณก็เหมือนกับว่า โอเค ความสัมพันธ์มันไม่ไปไหน มันก็ยังอยู่ อยู่แบบนี้ แล้วก็คุณก็เหมือนสับสน วุ่นวาย เหมือนยังไม่อยากเลือกที่จะไปทางใดทางหนึ่งนะ จะตัดออกคุณก็เหมือนยังตัดไม่ได้ จะไม่คุยเลยก็ไม่ได้ เพราะว่าเขายังช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องเงิน ไม่รู้ ไม่รู้ ดู ดูตามนี้นะ ดูตามไพ่ออกมานะ อาจจะเป็น อาจจะสลับกันก็ได้นะ ที่ ที่ ที่พูดมาเนี่ย สถานะมันก็เลยยังไม่ขยับเนาะ เหมือนเขายังคอยช่วยเหลือเกื้อกูลในทุกๆเรื่องเนาะ มันก็เลยเหมือน ก็ยังวนเวียนอยู่แบบเนี้ย อืม ก็ยังวนเวียนอยู่แบบนี้ไปไหนไม่ได้ ยัง ยังวงอยู่ในวงจรชีวิตของคุณอยู่นะคะ ในสถานะแบบ แบบนี้น่ะ อืม อาจจะเป็นคนคอยช่วยเหลือ คนคอยดูแล คนคอย support กันอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่สามารถที่จะขยับสถานะไปมากกว่านี้ได้ อืม อันนี้ออกตามไพ่ ดูตามไพ่เนาะ เอามาดูไพ่นางฟ้าบอกว่ายังไง เขาบอกว่า อืม เขาบอกว่าบางทีบางอย่างมันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ บางทีมันค่อยๆ ค่อยๆขยับน่ะ อ่า เขาบอกว่ามันเป็น มันเป็นเรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆน่ะ ค่อยๆ ค่อยๆขยับขั้นทีละขั้นทีละตอนนะคะ ก็คือทำตอนนี้มันก็เหมือนเป็นเพื่อนกัน คอยดูแลช่วยเหลือกัน อ่า เป็นเหมือน partner กันน่ะ อืม partner หุ้นส่วนอะไรประมาณเนี้ยนะคะ คอยดูแลช่วยเหลือกัน แล้วก็ อืม คือเห็นไหมคะ อ๋อ religion factor บอกว่าบางทีบางทีเรื่องของการมีชีวิตคู่อ่ะมันมีปัจจัยหลายๆอย่างเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในชีวิต บางทีมันไม่ไม่จำเป็นจะต้อง ครองคู่กันเสมอไปนะคะ อาจจะแบบว่า คอยดูแลช่วยเหลือ support แต่ไม่ใช่คู่กัน เราไม่ใช่คู่กัน แต่เราก็คอยดูแลช่วยเหลือ support กันแบบนี้ต่อไปนะคะ โอเค นะคะ งั้นณเดือนนี้ก็ดูแลช่วยเหลือกันไปก่อนนะคะ นะ สำหรับคนที่มีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ก็ดูแลช่วยเหลือกันไปก่อนทีละขั้นทีละตอน นะ มาดูคนมีคู่หน่อยสิ คนมีคู่ชาวราศีสิงห์ความรักความสัมพันธ์ครึ่งเดือนหลังเนี่ยเป็นยังไงบ้าง โอ้ห้าเหรียญมาเลย อืมเอานะ ห้าเหรียญสิบเหรียญอืม ห้าเหรียญสิบเหรียญ The Star อ่า Knight of Swords แล้วก็ Justice โอเคนะคะ สำหรับสำหรับคนมีคู่นะคนมีคู่คุณเหมือนกับว่า ความรู้สึกตัวคุณอะไม่ใช่ตัวคุณอะ ตัวคุณเหมือนมีคู่ก็เหมือนไม่มีอะนะคะช่วงนี้เหมือนมีคู่เหมือนไม่มีเหมือนกับว่า ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างต่างดิ้นรนเอาตัวรอดไหมนะคะ อาจจะต่างดิ้นรนเอาตัวรอดไม่ไม่ support กันนะไม่ช่วยเหลือกัน ความคิดของคุณเนาะคุณอยากให้เขาแบบอุ้ยคุณอยากมีเงินอะพูดง่ายๆเงินมาสิบเหรียญเลยความคิดภายในใจของคุณอะคุณอยากมีเงินคุณอยาก เติมเต็มอยากมีความอบอุ่นเหมือนกับว่าเออมีคู่เหมือนคนอื่นนะ คอยดูแลคอยช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้ว มันเหมือนแบบ ไม่ support กันอะมีคู่เหมือนไม่มีอะ เออ มีคู่เหมือนไม่มีเนาะ เนี่ยความคุณก็เลยมีความหวังความหวังความหวังของคุณก็คือคุณอยากคุณอยากที่จะแบบเออมาเติมเต็มความรู้สึกของซึ่งกันและกันมีความรักมีความศรัทธาต่อกันนะคะ แต่ว่า คู่ของคุณเขาก็พยายามอยู่นะพยายามอย่างสุดกำลังนี่แหละสุดความสามารถอ่ะ เออราศีสิงห์ เขาก็พยายามนะไม่ใช่ว่าไม่พยายามพยายามสุดกำลังสุดความสามารถนี่แหละไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในเรื่องการหาเงินการอยาก support คุณแต่มันเหมือนว่า พอไพ่ Justice ขึ้นมาเหมือนกับว่าโอเคคุณจะได้รับความยุติธรรมนั้นนะคะความยุติธรรมก็จะมาหาคุณนะ สิ่งที่คุณคาดสิ่งที่คุณคาดหวังไว้มาดูสิ ไพ่บอกว่าไง อืม ไพ่ก็บอกว่า <laughs> คุณจะได้ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ แต่เหมือนกับว่า new love new love ในที่นี้หมายถึงว่าบางทีสิ่งที่ <coughs> คุณคาดหวังอะ คุณจะเจอคนใหม่ <laughs> ที่จะทำให้ความรู้สึกของคุณอะมันเหมือน new love บางทีเขาอาจจะปรับปรุงใหม่ตัวใหม่ก็ได้นะ คู่ของคุณนะ อาจจะปรับปรุงตัวใหม่ทำให้คุณเจอเหมือนรักใหม่จนถึงขั้นได้แต่งงานใหม่อีกรอบอะไรเหมือนแต่งงานใหม่อีกรอบนะคะ บอกว่าเขาจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของคุณอะนะ เออ พูดถึงเนาะบางทีจากแต่เดิมคุณอาจจะแบบเฮ้ยต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างแบบดิ้นรนต่อสู้ชีวิตของตัวเองเขาอาจจะเข้ามาเติมเต็มมาสร้างความหวังให้คุณมาเติมเต็มแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าเออฉันได้รักใหม่นะมีการได้ได้มาแต่งงานใหม่อีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะเขาบอกว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมนั้นที่ผ่านมาก็คือให้มันผ่านไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคค่ะ นี่คือ ดวงความรักความสัมพันธ์เนาะ ของชาวราศีสิงห์เดือนมิถุนายนนะก็ขอให้ชาวราศีสิงห์โชคดีนะคะแล้วก็ มีความสุขนะคะ โชคดีแล้วก็มีความสุข ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาด้วยนะคะแล้วก็ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ